ก่อนส่งนะครับกับ Rollei สามสิบห้า ที อี ตัวนี้รหัส หนึ่งสามสอง นะ ผมจะมา test ระบบต่างๆให้ดูเลยแล้วกัน ส่วนอาการก่อนมานี้ รบกวนย้อนไปดูในวิดีโอ test ก่อนทำนะครับ test ก่อนซ่อมเนาะ อืม อันนี้ผมจะ test ที่ ตัวนับฟิล์มก่อน หนึ่ง อ่ะ ขึ้นหนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก คือก่อนหน้านี้ตัวนี้มันไม่ทำงานนะครับ ตัวนับฟิล์มไม่ทำงานเนาะ ผม test เท่านี้พอเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะนาน เอ่อ reset โดยการเปิดฝาหลัง อืม กลับไปที่ S นะครับ ต่อมา test ตัว reload คือตอนนี้มัน reload ไม่ได้ ต้องงัดขึ้นก่อนนะครับ ก็จะ reload ฟิล์มกลับได้ งัดลง มันก็จะล็อก โอเค อันนี้เป็นตัวเปิดฐาน วัดแสงมีปัญหานะครับ ตัวนี้วงจรใช้ได้ แต่ตัวกลไกแตกหักนะครับ ผม สาเหตุอยู่ในวิดีโอก่อน ก่อนหน้านี้นะครับ น็อตตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไป ไม่ใช่น็อตแท้นะฮะ เป็นน็อตที่เอามาใส่เพิ่มเติม แล้วก็น็อตใส่เพิ่ม ตามที่แจ้งไว้นะฮะ โอเค ต่อมา ตัวหนังติดให้แล้ว ซึ่ง ก่อนติดนี้ผมก็มีวิดีโอให้ชมเนาะ เอาละทีนี้มา test อะไรดี ตัวนี้บุบมานะครับ เคาะได้นิดหน่อย เคาะเข้าไป นิดหน่อย ตอนแรกมัน ป่องออกมา อันนี้ก็ ดีขึ้นนะครับ อืม ตัว F Test F วิ่งตามปกตินะครับ เดี๋ยวเรามา test ชัตเตอร์กัน ผม จะไม่ test เครื่อง test speed ชัตเตอร์แล้วกัน เพราะว่าผม test มาแล้วแหละ speed ห้าร้อย มันได้อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สามร้อยเก้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบนะครับ โดยประมาณนะ อืม มันใช้อ้างอิงเฉยๆนะ มันอาจจะไม่เป๊ะที่แบบ speed ห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะ ส่วน speed สองร้อยห้าสิบ เนี่ย มันอยู่ได้ วัดได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ นะครับ อืม ผมจะไม่ test ให้ดูในวิดีโอนะ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานนะ อืม มา ผมจะ test คร่าวๆให้ดูแล้วกัน นี่ชัตเตอร์ B ตอนแรกมีปัญหาเรื่องชัตเตอร์นะครับ อ่ะ อีกสาเหตุหนึ่ง อีก อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ตัวที่ม่านมันเปิดไม่สุดเนี่ย ผมปรับจูนได้สุดๆ มันแค่นี้นะ อืม เพราะว่าถ้าจะ ถ้าจะให้หายโดยปิทิ้งเลยเนี่ย คือน่าจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตัวชุดด้านในนี้นะครับ อืม เคย เคยเจออาการนี้แล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวเนี้ย อย่างให้ดู อย่างที่แจ้งไปเมื่อคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้คือ มันก็เป็นสนิมค่อนข้างจะเยอะนะ อืม ค่อนข้างจะเยินอยู่สภาพแบบโดยรวมเนี่ย อืม อ่ะ โอเค B ต่อไปเป็นสอง Speed Shutter สอง Speed Shutter สี่ Speed Shutter แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ พี สองห้าศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นห้าร้อย เหมือนเดิมนะ อาจจะวิดีโอ frame rate มันอาจจะจับไม่ทันนะ โอเค แต่ยังไงก็เปิดชัวร์นะ เพราะว่า test กับเครื่องวัด speed มาละ ส่วนอื่นๆ ตัวเลนส์เป็นฝ้านะครับ ล้างไม่ออกนะ มันจะมีฝ้าด้านหน้าเป็นจุดๆ ซึ่งเอาไม่ออกนะครับ แล้วก็ ตัววัดแสงตามที่แจ้งไปใช้ไม่ได้นะครับ คือตัววงจรใช้ได้ แต่มันมีปัญหาเรื่องกลไก เพราะว่ามันแตกนะครับ กลไกมันแตก เวลาปรับเนี่ย ปรับ speed อะไรเนี่ย มันไม่หมุนตามนะครับ กลไกตัวนั้นมันไม่หมุนตามนะ อืม อื่นๆไม่มีอะไรแล้ว น็อตใส่ให้ครบแล้วนะครับ อืม เพราะว่าตอนแรกไม่มีน็อตมา โอเค ผมขอจบคลิปวิดีโอ test ไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณครับ